TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยมาแล้วครับ วันนี้ Canva AI EP ที่ 5 เราจะมาให้ AI นั้นสร้างระบบจองห้องประชุมแบบออนไลน์ ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิก มีขั้นตอนวิธีการทำยังไง เราไปดูกันเลยครับ จะให้ทุกท่านดูในส่วนของตัวอย่างที่กระผมได้ทำไว้ นี่คือระบบจองห้องประชุมออนไลน์ ทุกท่านไปดูครับ ชื่อผู้จองสมมติผมชื่อว่านะครับนายมาดี มีนามานาโอเค ประมาณนี้ กลุ่มงานคืออะไรนะครับ กลุ่มแบบฝ่ายบุคคลนะครับ วัตถุประสงค์ในการจองคืออบรมสัมมนา วันที่เท่าไหร่ครับ ก็มีคลิกวันที่ สมมติจองวันที่สักเดือนหน้าฮะ วันที่ 16 พฤษภา เวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเลือกได้ครับ 8:30 น.เดี๋ยวนะครับปึ๊บ 8:30 มีไหม25 แล้วกันนะครับ ถึงนะฮะ 16 นาฬิกาแล้วกัน 16 นาฬิกา ปึ๊บกดนะเลข 0จากนั้นกดจองห้องประชุมครับ เรียบร้อยครับ เมื่อมีการจองนะครับ เราก็มาดูปฏิทินการจองนะครับ เราจะเลื่อนไปที่เดือนพฤษภาคมวันที่ 16 กันไหมฮะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นว่าใครเป็นคนจองห้องประชุมแล้วนะครับ ฝ่ายไหนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูสถิติการใช้งานห้องประชุมนะ เห็นไหมครับ ก็จะมียอดจอง นะ ฝ่ายไหนจองวันเดือนไหนมีการจองมากที่สุดอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ก็คือระบบ นะฮะในการที่จะจองห้องประชุมเอาละเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนแรกครับเปิด Google ครับไปที่ Canva ครับคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับพิมพ์ว่า Canva นะครับแล้วก็ไปที่เว็บไซต์ canva.com ครับคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเห็นเมนูที่ว่า Canva AI ด้านบนขวานะฮะคลิกเข้าไปเลยฮะ ตรงนี้จากนั้นครับเราจะมาใส่พร้อมครับทุกท่านครับ นี่คือพร้อมครับ ผมจะทิ้งพร้อมหรือคำสั่งนี้ไว้ที่ใต้ คำอธิบายคลิปนะครับ ก็สามารถ Copy ไปใช้งานได้ นะเอา Copy แล้วก็วางครับ นี่คือผมจะให้คำสั่งนะครับ สร้างระบบ จองห้องประชุมออนไลน์นะฮะท่านก็สามารถเอาไปปรับได้นะครับพร้อมตรงนี้แล้วก็กดส่งครับ หน้าที่ของเรามีแค่ เหมือนเดิมครับ รอครับรอ ระหว่างนี้เราก็จะกลับไปดูที่ ระบบเราที่สร้างไว้นะครับ ถือว่ามีความทันสมัยมากเลยนะฮะ ผมจะลองเป็นเปลี่ยนกลุ่มงานนะครับ นายทดสอบระบบนะฮะ เลือกเป็นฝ่าย IT แล้วกันฮะ วัตถุประสงค์ในการจองก็คือนำเสนอผลงานฮะ ปึ๊บ จากนั้นครับเลือกการจองสักเดือน มิถุนายนวันที่ 26 แล้วกันฮะ เวลาสัก กี่โมงดีครับ 9 นาฬิกานะครับ 30 นาที จนถึงเวลา นะฮะกี่โมงดีครับ 12 นาฬิกา ฮะ ปึ๊บ กดจองครับเรียบร้อยครับ เราก็กลับไปดูที่ปฏิทินการจองครับ ไปที่เดือนมิถุนาใช่ไหม นี่ครับนายทดสอบระบบนะฮะเห็นไหมฮะมาละ ปึ๊บกลับเข้ามาที่ตัวแดชบอร์ดนำเสนอนะครับ นะครับมีการอบรมสัมมนานะครับนำเสนอผลงานนะ ก็จะมีรายละเอียดให้นะครับ กลับไปที่ AI ครับ มาหรือยัง ตรงนี้นะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับให้ระบบนะฮะ ได้ทำการเขียนข้อมูลให้เรานะครับ เขียน นะครับ โปรแกรมให้เรานะฮะ ก็ รออีกสักเล็กน้อยนะฮะ เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ ในส่วนของพร้อมต่างๆนะครับ ซึ่งนะฮะไม่ยากนะฮะ AI ทุกวันนี้นะครับ Canva AI เนี่ยนะฮะ ทำได้หมดเลยนะครับทุกวันนี้ เอาละครับ ใกล้น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จะให้ดูครับว่า ออกมาในลักษณะไหนนะครับ ในส่วนของตัวอย่างผมก็จะทิ้งไว้ที่ ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ลิงก์ตัวอย่างก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะฮะจะใครอยากเข้าไปดูว่านะที่ผมทำไว้เป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ600กว่าบรรทัดแล้วครับทุกท่านครับ นะ ถ้ามีการจองชนกันเนี่ยดูซิว่าเป็นยังไงผมจะลองดูซิ นะเพราะผมใส่คำสั่งว่ามีการจองชนกันให้แจ้งนะครับผมจะจองวันพฤหัสที่26เดือนมิถุนายนมาละลองดูซิ พฤหัสที่26นะพฤหัสบดีนะครับ นายทดสอบมาจองเหมือนเดิมกลุ่มงานการเงินนะ วัตถุประสงค์ประชุมภายในผมจะให้ไปดูการจองว่า สมมติว่าถ้าเกิดจองชนกันล่ะระบบจะแจ้งว่าได้ไงเพราะว่าเราใส่คำสั่งว่าจะต้องแสดงว่านะฮะ ไม่ให้ชนกันนะ8 นาฬิกา8 นาฬิกา 4 นาทีอ่ะสมมติเพื่อความรวดเร็ว ถึงเวลา กี่โมงดีนะถึงเวลา 15:15 นาที กดจองครับ นี่ครับจะจองไม่ได้นะครับเพราะว่านะครับเพราะว่านะมีการจองนะฮะกันแล้วถ้าลองเปลี่ยนวันที่นะครับเป็น 27 แล้วกดจองเห็นไหมครับถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าแบบไม่มีใครจองวันนั้นก็จะกดบันทึกได้นะครับกลับไปที่ ระบบเราครับมาแล้วนะละ จากนั้นครับผมจะลองดูปึ๊บ use in the design ครับคลิกเข้าไปฮะ จากนั้นครับเราก็รอดูอีกสักเล็กน้อยว่านะฮะเป็นยังไงนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะฮะปึ๊บขอขยายเต็มหน้าจอครับ ปฏิทินการจองนะครับจองห้องประชุมนะครับ ชื่ออะไรนะครับ นายตัวอย่าง นายตัวอย่างนะฮะเลือกกลุ่มงานกลุ่มการตลาดหรือกลุ่มอื่นๆก็ได้นะครับมาอื่นก่อน นะใช้เพื่ออะไรสัมภาษณ์นะฮะ วันที่เท่าไหร่ จองนะเอาสักวันที่28แล้วกันครับ เวลา นะ เวลา นะ เลื่อนหาเลยครับ 9 นาฬิกา นะ10 มา20 นาที ถึงเวลา นะฮะ 13 นาฬิกาแล้วกันนะครับ5 นาทีกดยืนยันการจองครับ ปึ๊บบันทึกการจองเรียบร้อยก็จะกลับมาที่หน้าสถิตินะครับเราก็คลิกเข้าไปดู เห็นไหมครับนี่มีการจองแล้วนะครับ ดูสถิติการใช้งานสินี่เห็นไหมฮะ มีสถิติการใช้งานแล้วนะครับว่าใครจองอะไรกันบ้างเอาละเราจะเอาลิงก์ไปใช้ทำยังไง คลิกไปที่ Public Website ครับPublish คลิกเข้าไปเลยจากนั้นครับกด Publish นะครับเว็บไซต์แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วนี่ครับ View Website ตรงนี้เราคลิกเข้าไป นะ แล้วเราจะ Copy ลิงก์นี้แหละนะ ที่ใช้งานนะฮะ ปึ๊บดูสิครับว่า นี่มาแล้วระบบ ดูซิว่าถ้ามีการจองทำยังไงครับ จองห้องประชุมในตัวอย่างกลุ่มงานการเงินเลือกวัตถุประสงค์นำเสนอผลงาน วันที่ที่จองวันที่29ปึ๊บ เริ่มเวลากี่โมงครับ เริ่มเวลา 9:17 น.สิ้นสุดเวลา กี่โมงก็ว่ากันไปนะ ปึ๊บ 17:17 น.กดครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว29มี1รายการครับนี่ จากนั้นไปที่นะครับ สถิตินี่ใช้งานได้แล้วนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการสร้างระบบนะฮะจองห้องประชุมแบบออนไลน์นะครับที่สามารถแสดงทั้งปฏิทินการจองนะสถิติการจองได้นะครับแล้วก็ตารางการจองได้ มีขั้นตอนการทำอย่างนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านชอบคลิปดีอย่างนี้ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆมีสาระที่ผมได้คอยอัปเดตลงไปครับสวัสดีขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ